อะไรครับเนี่ยสวัสดีครับแก็กสั้นขยันฮามาแล้วนะครับวันนี้อ้าวเลเวล1ดาวโอเคพับนิ้วเฮ้ย3ดาวทำได้ขนาดนี้เหรอเฮ้ย4ดาวมึงทำได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีมากกว่านี้ฮะโอ้โหแม่เห็นใจคนโสดบ้างสิว่า8ดาวมันใช่ไหมเนี่ย
It's
โอ้โหแม่งอยากเป็นแมวเหลือเกินว่ะอ้าวเจอเจ้าของมึงทำอะไรเมียกูโอ้โหทำไมจะขิงไปไหนถ้าเล่นกีฬาเก่งขนาดนั้น <laughs> โอ้โหขี้อวดอะแล้วยืนไหวไหมเนี่ยโอ้โหน่าจะไปเช็คกระดูกได้แล้วนะเจ๊โอ้นี่ทำงานเป็นกระบวนการเลยนะเว้ยการเจาะฟันนะสร้างเป็นเหมืองใหญ่โตแน่มีการโฆษณายาสีฟันด้วยโอ้โหแจ่มว่ะไอเดียโคตรดีพวกเราครอบครัวสนุกจังเลยโอ้โหดูหนูบ้างไอ้แม่งลื่นล้มแล้วหมากัดกันทำไมหน้าตาอย่างนี้โอ้โหกลายเป็นคู่รักในอนาคตซะงั้นตกเบ็ดได้งูอ้าวไม่ใช่งูละกูว่าเข้าโอ้โหมึงมีเงินซื้อของเล่นทำขนาดนี้มึงซื้อของจริงไปเลยดีกว่ามั้งเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมภาพมันแปลกๆว่ากล่องมันแคบเหรอแล้วทำไมต้องมาอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยเฮ้ยถ้าสิงโตสลับหน้ากันนะจะเป็นยังไงเกิดขึ้นโอ้โหสิงโตก็ดูน่ารักอยู่นะแต่ว่ายายคนนี้ยังเดคูล่านะอะไรเนี่ยงูกินไข่เหรอโอ้นี่เป็นสายพันธุ์ใหม่ในยุคไดโนเสาร์ใช่ไหมม้าลายไม้อีกทียึดเข้เป็นไปได้ไงอะไรแลดเยี่ยวอ้าวโดนนกฟัก <laughs> แล้วมึงไปเยี่ยวที่อื่นไม่ได้ยังไงวะกระดุมปริถ้าคุณเป็นกระดุมโอ้โหเอ้ยขาดสักทีเถอะเว้ยล้างไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนี้กรรไกรวันเดอร์บูแมนโอ้ใครคิดวะเนี่ยตอนงับไม่เท่าไหร่ตอนอ้าเนี่ยนะแก้วทั้งสวยจังเลยมีหูด้วยเอากินแล้วทิ่มตากันไปเวนอ่ะนี่ผิดปกติตรงไหนอ้าวพิธีกรแล้วมึงไม่ดูก่อนหน้านี้หรือว่าถือทางไหนเวนเอ้ยโอ้โหนี่หลับในวิชาลูกเสือเพื่อนหนีหมดแล้วอ้าวเหลือคนเดียวโอ้โหแล้วหลับลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะจินตนาการโคตรล้ำมาริโอเคยยืนได้ขนาดเนี้ยยืนไม่เต็มก็ตามทีนะเว้ยแต่ว่าความรู้สึกของตอนนั้นมาริโอโอ้โหเจ็บปวดเก่ง <laughs> จนตัวแตกนะถ้ามาริโอตกเหวไปจะเจออะไรบ้างโอ้โหนี่ข้างล่างเป็นอย่างนี้นี่เองแต่เราไม่เห็นภาพนะเว้ยเพราะเราไปเกิดใหม่ก่อนแม่โอ้โหข้างในมีเพียบเลยอ่ะการตกไม่รู้ครั้งต่อกี่ครั้งอ่ะนะเพื่อนเต็มเลยอ่ะเบื้องหลังสตาร์บัคและ KFC อ้อมันทำกันอย่างนี้นี่เองว่ะ สตาร์บัค1971 1987 1992 2011ทำไมมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ2022 2035 2049โอ้โห2062คงแต่หน้ามึงกูว่าเข้า เฮ้ยไอหูฟังบลูทูธมึงทำเหมือนพวกกูไม่ได้หรอกเว้ย ทำอะไรวะทำเหมือนพวกมึงไม่ได้ อ๋อใครเคยเป็นวะเนี่ยไอหูฟังสายเนี่ยทำยังไงก็พันกัน ภาพสวยเว้ยโอ้โหตาลุงเอาด้วยเหรอ ท่าออกกำลังกายนะครับท่าที่13เอ้านี่มันนอนเนี่ยวะเฮ้ย เมื่อคนหาชาหรือกาแฟโอ้โหไม่ต้องหาหรอกว่าเขามีทุกที่อ่ะ เมื่อความปลอดภัยคือที่หนึ่งเขาก็ นี่แม่นขนาดนั้นเหรอวะเป็นพรีเซนเตอร์ต้องหน้าตาดี โอ้โหแต่มึงต้องดูวิธีแพ็คกล่องด้วยเว้ยไม่ให้เสียหมดเลยอ่ะเอาละครับไททันมังงะไททันอนิเมะ ไททัน Netflix เหมือนพวกติดยาแล้วสูบตายเหมือนศพเลยอ่ะ เมื่ออนิเมะเป็นคนจริง ดูน่ารักเอานี่ปากขาดไปโอ้โหดูแปลกๆเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย เวลาหันข้างเฮ้ยโคตรแปลกมันใช่เหรอเนี่ยดูน่าเกลียดโอ้โหนี่ยิ่งตัวไกลเลยเนี่ยปากจูแทนที่จะดูน่ารักไม่ใช่เว้ยคีบตะเกียบได้กูฉลาดคีบส้อมได้กูฉลาด คีบช้อนกับส้อมได้กูโคตรฉลาดแม่งนั่งเป็นโซฟาเลยสมองกูจอห์นวิกโมเดลกับหมามาใหม่เว้ย เดี๋ยวนะ มึงประกอบผิดปะเนี่ย เมื่อตุ๊กตานั่งแบบน่ารักถอดออกมาเป็นไงวะ อย่าคิดนะเว้ยอย่าคิดนะตุ๊กตานะ ตุ๊กตาม้าแสนน่ารักขนก็สวยนะหางก็สวยแกะออกมาจะเป็นยังไงนะอ้าว โอ้โหนี่มึงเสียสละตุ๊กตาอีกตัวเพื่อมาเป็นหางเลยเหรอ เฮ้ยแบทแมนโมเดลนี้อยากได้ว่ะ มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยปลาโลมาท่านี้มันเป็นแปลกๆเว้ย โอ้โหแล้วคนก็ไปวาดกันไปต่อไปทั่วนะเฮ้ยแมสลุงกับป้ามดูแปลกๆมึงใส่จริงหรือเปล่าเนี่ยเนียนไปนะ โอ้โหว่างขนาดช่วงโควิดต้องดูดฝุ่นหลังคาบ้านขนาดนั้นเลยเนี่ย เฮ้ยถ้านกมีกระปั้นเหมือนคนเว้ยโอ้โหโคตรเท่นะกลายเป็นปีกการถ่ายภาพจริงๆแล้วเบื้องหลังคือโอ้ไม่ใช่มั้งโคตรน่าเกลียดไม่ใช่แล้วมั้งขาก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วมิกกี้เมาส์เมื่อเปิดไฟเฮ้ยกูปิดไฟยังดูน่ารักกว่านะ โอ้หางกระโปรงเวลาเดินแบบมันเหมือนกับใช่กำลังคิดเหมือนกันแล้ววะอย่างกับพิซซ่าเว้ย <laughs> เด็กเล่นใครว่าจะสนุกเว้ยดูหน้าตาแม่งโคตร เหมือนอย่างกระตุกตึก10ชั้นอ่ะอันนี้อะไรคิ้วๆฟรีไวไฟเหมือนไว้เหมือนเจ๋งอยู่นะ โอ้โหนี่มึงประชดปะเนี่ยทิชชู่ขนาดนี้ สมใจอยากเลยก็ว่าได้นะครับกบเมื่อแมลงมาใส่นี่เอาสิเอาสิกูไม่กินเว้ย นี่โอ้โหยิงซะด้วย <laughs> กบรุ่นใหม่เว้ย เมื่อจินตนาการวาดเป็นจริง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแบทแมนเหรอ เฮ้ยใช่เหรอเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์อย่าบอกนะโหหมดกัน ผู้นำสหรัฐกู อะไรวะเนี่ย แฮะ เป็นงูเฉย อะไรอีกแล้วเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็น <laughs> เป็นช้างได้ยังไงเนี่ย โอ้โหนี่อะไรเนี่ย แรดเหรอโอ้จินตนาการเด็กนี่กว้างไกลเหมือนกันพอไปทำภาพจริงโคตรน่ากลัวนะเว้ย อันนี้อะไรวะ อันนี้ไม่มีตัวตน <laughs> มั่วไปทั่วแล้วเป็นตัวจริงแทบจะไม่มีสัตว์อะไรเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นม้าเปล่าวะ ถ้าม้าอย่างนี้กูวิ่งหนีเลยนะโคตรน่ากลัว อันนี้อะไรเนี่ย หมีเหรอหมีอะไรจะเป็นอย่างนั้นล่ะลูก แม่ แล้วอะไรเนี่ยแปลกๆแมว มันเหมือนบ้งขนอะไรไม่รู้นะยีราฟอย่าบอกนะว่าโอ้โห มันก็ไม่ได้ใกล้เคียงขนาดนั้นนะแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าตัวอะไร แม่โอ้เหนื่อยใจจินตนาการของเด็กต้องฝึกฝนโอ้เสือโอ้โหจากกลายเป็นน่ากลัวนะเหมือนกลายเป็นสงสารมากกว่าอันนี้วัวนะแล้วทำไมอะไรข้างล่างมีมืออีกมือหนึ่งแล้วนมอะไร <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ผู้นำ วาดซะ หลอนเลยอ่ะ โอ้โหนั่นหน้าคนวาด <laughs> ผมวาดหน้าพ่อครับโอ้โหมันใช่นะเว้ย นกอะไรจะเป็นอย่างนั้นซ้ำซ้อนชิบหายเลยมันจะบินขึ้นไหมเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย <laughs> หมาลาย แล้วหน้าตาเหมือนซะด้วยนะ แม่ อะไรอีกเนี่ยสุนัขเหรอ แมว โอ้ โคตรน่ากลัวไปหลอนเหมือนกันเนี่ยอันนี้กวางหรือมีเขาอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้หมูเหรอ มันไม่ใช่นะเด็กๆแหมต้องวาดให้มันใกล้เคียงกว่านี้เลยอันนี้อะไรเนี่ย แพะเหรอ ถ้าเป็นจริงหนูวิ่งจริงๆด้วยอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าสิง โอ้โห หมดเลยราชสีห์ อะไรอีกเนี่ยวัว ทำไมคอมีแค่นั้นเรา ช้างเหรอ ไม่อยากคิดภาพเป็นตัวจริงเลยอะ ไม่รู้จะสงสารหรือกลัวดีนะเว้ยโอ้โหอะไรเนี่ย รถก็เป็นได้เหรอนี่รถถ้าเป็นจริงนะโอ้ เว้ย นี่โคตรเจ๋ง อย่าบอกนะโอ้โหรถ <laughs> ถ้าเป็นจริงเฮ้ยล้ำดีเหมือนกันนะจินตนาการของเด็กบางทีอาจจะ คาดไม่ถึงก็ได้นะเว้ยอาจจะเป็นอนาคตจริงๆของเราก็เป็นได้นะเว้ย เปลี่ยนกันบ้างไหม อะไรเนี่ยกล้วยลื่นอะไรอ่ะเอ้ย อ๋อลื่นคนจากคนลื่นกล้วยเป็นกล้วยลื่นคนที่นี่ห้ามคนสูบอ้าวห้ามสูบบุหรี่กลายเป็นห้ามคนสูบ เฮ้ยอันนี้มันเจ๋งอะ ไก่จูงคนไปเชือดเหรอไก่กับวัว อ้าวนี่มึงชอบลากกูใช่ไหมกูลากมึงแทนได้ไหมเออว่ะ เจ๋งดีมึงทรมานกูตอนอยู่คอกใช่ไหมโอ้นี่สะเทือนใจเหมือนกันนะเว้ยเนี่ยสะท้อนดีชอบหนังจระเข้หรือกูเอาหนังมึงมาทำกระเป๋าบ้างไหมอ่ะเออว่ะ มึงชอบให้กูแสดงใช่ไหมมึงแสดงบ้างสิ โอ้โหสะท้อนได้ดีมากนะฮะชอบถ่ายรูปกับปลาวาฬได้ไงมึงเอาคนมา <laughs> ปลาวาฬถ่ายรูปคนบ้างดิมึงชอบตัดขาหมูใช่ไหมแล้วกูตัดขามึงบ้างเป็นไงวะ เวนนี่ชอบตัดหนอกกูจัดจมูกมึงคืนอ่ะเป็นไงทีเนี้ยรู้สึกรู้สายยัง นี่ชอบถ่ายรูปนักใช่ไหมทีกูจับมึงมาถ่ายรูปกับพวกปลากูล่ะรู้สึกไงวะ มึงชอบเอาฟันกูกูเอาจะฟันมึงคืนเออเฮ้ยโคตรสะท้อน หัวม้าหัวคนตัวคนหัวม้าเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ เออพอวะเครียดแม่ จีเนียส ล็อกจักรยานแบบ genius โอ้โหคิดได้ไงวะเนี่ย genius ชัดๆโอ้ยอย่าถ่ายหนูเลยค่ะหนูถ่ายไม่พร้อมไม่พร้อมเย็ดเคถ่ายตัวเอง genius ทางมาลายไปเจอทางตัน genius ทางมาเล่นออกไปสู่ถนน genius เมื่อใช้ Google จนชิน ขนาด Google ยังพิมพ์ Google genius เมื่อกั้นทางทำร่องไว้ให้โจรขึ้น genius ทำทางลงบันไดแต่กั้นไว้ genius เมื่อถ่ายรูปกับถ่ายรูปอีกที มึงทำสองอย่างเลยเหรอ genius เมื่อมึงถือมือถือเราต้องมาถ่าย iPad genius ล็อกรถแบบปลอดภัยโคตร genius ไอ้สัตว์ถ่ายรูปตัวเองในแท็บเล็ตอีกที genius โหนี่มึงยากนะเว้ยฉีดสเปรย์ถือกล้องอีกมือหนึ่งหนีบคอไว้โคตร genius เลยนะเออคิดได้ไงวะเนี่ย ถ่ายรูปแบบมือไขว้ ยังไงวะ genius เฮ้ยถ่ายรูปอ้าวมีแขนถือแสดงว่ามึงทำอย่างนี้เหรอ genius ไม่มีใครใส่หูกระต่ายมึงทำเองก็ได้ genius เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับแก็กสั้นขยันฮาโดยไม่มีสาระอะไรเลยนะก็ไม่อยากให้เครียดกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็มีเรื่องเครียดเยอะแล้วนะครับก็มีอะไรที่ต้องดูไปแล้วยิ้มไปก็จะดีกว่านะถ้ามีอะไรก็สามารถติชมกันได้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอะไรกันด้วยแล้วกันนะครับผมสามารถติชมได้ทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
DJ Mossy.